สวัสดีค่ะ ท่านที่เกิดปีวอก คลิปนี้เป็นการทำนายดวงการงาน การเงินและความรักในช่วงครึ่งปีแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ชาวปีวอกก็คือผู้ที่เกิดในปีพศ สองสี่แปดเจ็ด สองสี่เก้าเก้า สองห้าหนึ่งหนึ่ง สองห้าสองสาม สองห้าสามห้า แล้วก็ สองห้าสี่เจ็ด ค่ะ คลิปนี้เป็นดวงโดยรวมไม่ใช่ดวงส่วนตัว ขอให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ ส่วนท่านที่มีความสงสัยว่าจะดูดวงความรัก เอ้ย จะดูดวง เอ่อ ประจำปีเนี่ย ดูจากปีนักกษัตริย์แบบนี้ดี หรือว่าดูจากลัคนาราศีดี หรือว่าดูจากวันเดือนวันเกิดดีนะคะ ตรงนี้เนี่ยก็ไม่ทราบเหมือนกันค่ะว่าอันไหนมันจะไปตรงกับคุณมากกว่ากัน เนื่องจากว่าพอมันเป็นดวงโดยรวมไม่ทราบว่าคุณจะไปถูกจริตกับแบบไหนนะคะ ก็คงจะต้องขอให้คุณดูทุกคลิปไปก่อนค่ะ แล้วเมื่อถึงเวลาเนี่ยคุณก็จะทราบเองนะคะว่าอันไหนมันตรงมันแม่นกับคุณมากกว่ากันค่ะ แต่จะให้ตรง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นไปไม่ได้นะคะ มันอาจจะตรงแค่ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะคะ ถ้าต้องการเรื่องราวเฉพาะเจาะจงยังไงก็แนะนำให้มาดูดวงส่วนตัวกันค่ะ มาเริ่มต้นกันที่ดวงการงานการเงินก่อนเลยนะคะ ในช่วงครึ่งปีแรกของปี หกสี่ เนี้ยไม่มีปัญหาในเรื่องของการทำงาน ตัวตนของคุณได้ไพ่คนเก่งนะคะ ทั้งไพ่ Strength แล้วก็ไพ่ The Magician ไพ่สองใบนี้เป็นไพ่ของคนที่มีความสามารถมาก The Magician นี่ก็คือผู้วิเศษ Strength คือคนที่สามารถทำเรื่องยากให้ราบคาบจัดการเรื่องยากๆได้นะคะ มี มีความสามารถที่จะควบคุม control ปัญหาหลายๆสิ่งหลายอย่างได้ถามว่ามีปัญหาไหมมันก็มีแหละค่ะ แต่ว่าคุณเก่งกว่าปัญหาเหล่านั้นนะคะ แล้วก็สามารถควบคุมจัดการมันได้ดีค่ะ แต่ปัญหาที่น่าปวดหัวน่าจะเป็นเรื่องของคนมากกว่าค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเจ้านายหรือลูกน้องเลยนะคะ มีโอกาสที่คุณจะมีความขัดอกขัดใจกับเจ้านาย เจ้านายคิดว่าคุณชอบเถียง เจ้านายหาว่าคุณดื้อ หรือเจ้านายอาจจะเข้าใจผิด คิดว่าสิ่งที่คุณพูดไปเนี่ย คือคุณอวดดีอวดเก่ง ทั้งๆที่จริงๆแล้วเนี่ยคุณไม่ได้มีอะไรเลย ไม่ได้จะอวดดีอวดเก่งอะไรเลยนะคะ แต่ว่ามันเป็นความเข้าใจผิดหรือเป็นการสื่อสารที่ผิดพลาด ก็เลยทำให้มีการโดนเจ้านายคอมเมนต์อยู่เหมือนกัน ในขณะเดียวกันนะคะ ลูกน้องค่ะ ลูกน้องก็ไม่ค่อยจะทำงานได้ตรงตามเป้าอย่างที่คุณต้องการเท่าไหร่ หรือไม่อีกอย่างหนึ่งก็คือคุณมาตรฐานสูง และลูกน้องอาจจะไปได้ไม่ถึงจุดนั้นนะคะ ทำให้คุณต้องปวดหัวกับลูกน้องบ้าง บางทีลูกน้องก็ไม่ค่อยมีความสามัคคีกันสำหรับคนที่มีลูกน้องหลายๆคน หรือลูกน้องนะคะอาจจะทำงานเสียหาย ทำสินค้าของคุณแตกหักนะคะ หรือลูกน้องอาจจะมีการทะเลาะวิวาทกับลูกค้าของคุณ ทำให้คุณต้องไปไกล่เกลี่ย ทำให้คุณต้องไปเคลียร์ คุณไกล่เกลี่ยได้ คุณเคลียร์ได้ เคลียร์ได้ค่ะ เพียงแต่ว่ามันจะทำให้คุณจุกจิกรำคาญใจปวดหัวเท่านั้นเองค่ะ แต่การงานของคุณมั่นคงดีนะคะ มีไพ่สี่ไม้เท้า ทีนี้มีเรื่องของการริเริ่มใหม่ด้วย คุณเป็นไปได้ทั้งสองทาง คือ หนึ่ง คุณอาจจะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงการงานของคุณนะคะ แล้วก็มีการริเริ่มอะไรใหม่ๆในกิจการ หรือว่าใน การทำงานของคุณในแต่ละวันเนี่ยได้มีไอเดียใหม่ๆที่จะทำให้การงานของคุณมันดีขึ้นมันปรับปรุงพัฒนามากขึ้นหรือว่าสองคือคุณอาจจะมีงานเพิ่มอาจจะมีงานประจำของคุณอยู่แล้วอยู่หนึ่งงานแล้วนะคะคุณอาจจะมีงานที่สองที่สามเพิ่มขึ้นไปอีกซึ่งการริเริ่มใหม่นี้ก็เป็นไปได้ด้วยดีด้วยไม่ว่าคุณจะเริ่มต้นอะไรโดยที่ถึงแม้ว่าคุณจะยังไม่เคยมีประสบการณ์มาก่อนนะคะแต่ว่าคุณไปลองจับมันไม่เท่าไหร่เนี่ยคุณก็จะทำมันได้ดีค่ะเป็นช่วงเวลาที่สมองเปิดฉลาดปราดปราดเปรื่องนะคะดังนั้นถ้าใครก็ตามที่คิดอยากจะไปลงเรียนคอร์สสั้นๆในช่วง ครึ่งปีแรกของปีหกสี่เนี่ยลงเลยนะคะคุณจะเรียนมันได้ดีค่ะสิ่งเดือนที่ต้องระมัดระวังที่สุดคือเปิดศักราชมาเลยในช่วงเดือนมกราคมนะคะระมัดระวังคำพูดค่ะคำพูดอาจจะทำให้คนเข้าใจผิดคิดว่าเราอวดดีอวดเก่งได้นะคะในเดือนกุมภาพันธ์เป็นช่วงเวลาที่จะมีการริเริ่มใหม่ที่ดีต่อเนื่องไปจนถึงมีนาคมสองเดือนนี้ริเริ่มใหม่ดีนะคะเมษายนไม่ว่าอะไรก็ตามที่คุณทำมาตั้งแต่ต้นมาจนถึงเมษายนนี้มันจะมั่นคงแข็งแรงดีมากพฤษภาคมมีโอกาสริเริ่มใหม่อีกแล้วนะคะมีโปรเจกต์ในหัวเยอะแล้วก็สามารถริเริ่มมันได้ทำมาได้ดีค่ะสุดท้ายมิถุนายนเป็นช่วงเวลาที่คุณจะได้รับผลตอบแทนนั่นก็คือถ้าคุณทำงานขยันถ้าคุณมุ่งมั่นนะคะในการที่จะผลิตสร้างสรรค์ผลงานดีๆออกมาในช่วงเดือนมิถุนายนคุณก็จะได้รับคำชื่นชมได้รับผลตอบแทนจากผลตอบแทนจากความขยันขันแข็งของคุณแต่ในขณะเดียวกันนะคะไพ่ใบนี้เนี่ยมันคือไพ่ Justice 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 แปลว่าผู้แปลว่าความยุติธรรมซึ่งความยุติธรรมนี้เนี่ยมันไม่ได้หมายความว่ามันจะต้องเข้าข้างคุณความยุติธรรมคือเป็นกลางนั่นแปลว่าถ้าคุณไม่ขยันถ้าคุณมีโอกาสจะริเริ่มอะไรใหม่ๆแต่คุณไม่ทำหรอกคุณก็จะทำของคุณอยู่อยู่เท่านี้เท่าที่คุณอยากจะทำแค่เนี้ยมันก็จะได้เท่านี้นะคือทำเท่าไหร่ได้เท่านั้นน่ะนะคะอ่ะทีนี้เอ่อในเรื่องของการเงินก็มองว่ามันไม่ได้ดูอู้ฟู่นะคะมันมีการริเริ่มอะไรใหม่ๆเยอะนะคะแต่ว่าถามว่าอู้ฟู่ไหมคือจริงๆแล้วเนี่ยมันมีโอกาสที่คุณจะได้รับเงินเยอะถ้าคุณขยันเพราะว่าคุณมีโปรเจกต์มีอะไรแล้วมันก็จะได้รับสิ่งตอบแทนมาในกับสิ่งที่คุณลงทุนลงแรงไปเนี่ยในช่วงประมาณเดือนมิถุนายนแต่อย่างไรก็ตามเชื่อว่าคุณก็มีรายจ่ายเยอะอยู่เหมือนกันค่ะเพราะฉะนั้นเงินเข้ามามันก็ออกไปนะคะอาจจะต้องไปใช้หนี้หรือว่าต้องไปมันมันมีเกณฑ์เหมือนกันนะในเรื่องของอุบัติเหตุเราก็มีเกณฑ์ในเรื่องของการที่ข้าวของแตกหักเสียหายซึ่งอาจจะทำให้คุณจะต้องไปเสียเงินใช้จ่ายตรงนั้นก็เลยทำให้ไม่ค่อยมีเงินเก็บเท่าไหร่แต่ว่าถ้าเรื่องของการมีเงินใช้จ่ายนะคะในแต่ละวันเนี่ยถือว่าไม่ได้เดือดร้อนนะคะ อันนี้เป็นเรื่องของการงานการเงินค่ะ ขออนุญาตดื่มน้ำนะคะ ต่อมาเราจะมาคุยกันถึงเรื่องของความรักกันดูบ้างค่ะความรักจะแบ่งเป็นทั้งหมดสามเซตนะคะก็คือ ชาวปีวอกที่เป็นคนโสดสนิทนะคะ ชาวปีวอกที่เป็นคนมีคนคุยแต่ว่าไร้สถานะ แล้วก็คนที่มีคนรักชัดเจนแล้วค่ะ สำหรับคนโสดสนิทนะคะ โอ้โห ได้ไพ่เดทขึ้นมาแถมมามีไพ่พระมาประกบอีกโสดยาวๆค่ะ ยังไม่ได้มีอะไรหวือหวาในช่วงครึ่งปีแรกนี้นะคะ น่าจะ เอ่อ เข้าสู่ธรรมะ เข้าสู่พระธรรมนะคะ โสดแบบ สงบ โสดแบบมีความสงบใจดีกว่านะคะ แต่ก็มีบางคนเหมือนกันนะที่เพิ่งอกหักในช่วงปลายปี หกสาม นะคะ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงเวลาพักใจของคุณก็คงจะยังไม่พร้อมที่จะริเริ่มเริ่มต้นใหม่อะไรกับใครนะคะ แต่ว่า เอ่อ มองว่าถ้าคุณรู้จักเข้าหาพระธรรมหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณหรือว่าหมั่นนั่งสมาธิตรงนี้คุณจะสงบจิตสงบใจได้ดีนะคะ แล้วก็ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวไว้รอโอกาสใหม่ในช่วงครึ่งปีหลังละกัน ครึ่งปีแรกยังดูไม่ใช่จังหวะดีๆสำหรับคนโสดค่ะ ต่อมาเป็นชาวปีวอกที่เป็นคนมีคนคุยแต่ว่าไร้สถานะนะคะ มองว่ามันเจอไพ่จบถึงสองใบนะ ทั้งไพ่เดท แล้วก็ไพ่สิบดาบ นั่นแปลว่าสถานการณ์ทิศทางค่อนข้างจะหมิ่นเหม่ไปสู่การจบแล้วล่ะค่ะ บ่วงกรรมที่เคยมีมาแต่เก่าก่อนนะคะ ที่มันทำให้เป็นความรักความสัมพันธ์ที่มันยืดเยื้อมาจนถึงตรงเนี้ย แล้วมันก็พัฒนาไปไม่ได้สักทีนะคะ มีไพ่ของการปิดบังซ่อนเร้น มีไพ่ของการหลบๆซ่อนๆ นั่นแปลว่าคบหากันแบบหลบๆซ่อนๆ ไม่เปิดเผยไร้สถานะ ไม่ว่าจะเป็นด้วยเหตุผลอะไรก็ตาม แต่เหตุผลคลาสสิกเลยส่วนใหญ่แล้วก็คงจะเป็นเพราะว่าใครคนใดคนหนึ่งมีเจ้าของแล้ว ก็เลยไม่สามารถให้สถานะกันและกันได้นะคะ แต่อาจจะเป็นเหตุผลอื่นก็ได้นะ บางทีอาจจะเป็นเรื่องของการทำงานที่อยู่ในแผนกที่คบหากันแล้วมันอาจจะไม่ดีอย่างเช่นเป็นเจ้านายลูกน้อง คบหากันแล้วเดี๋ยวโดนคำครหานะคะ ว่าเป็นสมภารกินไก่วัดหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็อาจจะเป็นเหตุผลประมาณนี้ก็ได้ที่ทำให้การคบหากันนั้นเนี่ยมันปิดบังซ่อนเร้นหลบๆซ่อนๆ แต่พอมาถึงจุดนี้นะคะ ครึ่งปีแรกของปี หกสี่ นี้ มีโอกาสที่จะจบกันค่อนข้างสูงค่ะ มาเริ่มต้นกันที่มกราเนี่ยเริ่มลังเลแล้วว่าจะไปต่อหรือจะพอแล้วดีนะคะ จากสิ่งที่ผ่านมา แล้วก็ภาพไพ่ตัวเขาที่มีต่อคุณเนี่ยดันเป็นไพ่เดทเหมือนประมาณหมดใจไม่ค่อยอยากจะไปต่อแล้วนะคะ พอมากุมภาพันธ์เดือนนี้แหละค่ะ เดือนแห่งความรักแต่อาจจะเจ็บๆหน่อยสำหรับคุณ เพราะว่าได้ไพ่สิบดาบนะคะ อาจจะตัดสินใจไม่ไปต่อ เพราะรู้สึกว่ามันไปต่อไม่ได้นะคะ พอเดือนมีนาคมค่ะ เป็นไพ่พระค่ะ นั่นแปลว่าคงจะอยู่กันนิ่งๆ รักษาระยะห่างกัน คือมันจะ มันจะจบอะนะคะ แบบเจ็บๆ แต่มันก็จบนะคะ จบแล้วก็รักษาระยะกันไปนะคะ ไปรักษาแผลใจของกันและกัน ไปรักษาแผลใจด้วยตัวของตัวเองกันไปนะคะ แยกกันไปคนละมุม แล้วก็รักษาแผลใจอยู่นิ่งๆ เงียบๆไปนะคะ เอิ่ม เดือนเมษายนค่ะ มันมีนิมิตหมายอันดีอะไรบางอย่างว่า ถ้าคุณรู้จักรักษาแผลใจกันได้เร็วนะคะ มันสามารถกลับมาเป็นเพื่อนกันใหม่ได้ แต่ออกเป็นเพื่อนนะ ไม่ใช่ออกแนวจะกลับมาคบหากันแบบคนคุยกิ๊กกักกิ๊กกักจะไม่ใช่แบบนั้นนะคะ อาจจะเป็น เป็น เป็นแค่เพื่อนกันอย่างเงี้ย ดูว่าได้ แต่ถ้ายังไม่พร้อมก็คือก็รักแผล รักษาแผลใจกันต่อไปนะ ยาวๆนะคะ เมษาพฤษภาเนี่ย ถ้าพร้อมก็เป็นเพื่อนกันได้ นะคะ แต่ว่าถ้าจะกลับมาคบหากันยังไม่ใช่ เพราะว่ามิถุนายนนะคะ ก็จะมีเรื่องของความรู้สึกเหมือน ถ้าสมมุติว่าคุณกลับมานะคะ คบหากันในแนวเป็นเพื่อนเนี่ย คุณก็โอเคอะ มันก็จะเหมือน มันก็คงสภาพความเป็นเพื่อนกันไปในช่วงเมษาพฤษภา แต่พอมันจะเริ่มสนิทกันเริ่มเหมือนจะเดินกลับเข้าหากันใหม่แล้ว มันจะเกิดปัญหาอีก ปัญหาเดิมๆนั่นแหละนะคะ มันก็เลยทำให้ไม่สามารถจะกลับไปได้นะคะ คิดว่าจบดีกว่านะ ในช่วงครึ่งปีแรกนี้นะคะ เจ็บแต่จบ และสุดท้ายนะคะก็จะเป็น เรื่องราวของชาวปีวอกที่เป็นคนมีคนรักชัดเจนนะคะ ตรงนี้คุณจะแต่งงานแล้วเลยก็ได้ หรือว่าเป็นแค่แฟนกันแต่ว่าคบหากันชัดเจนมีสถานะนะคะ สถานการณ์มองว่าเป็นไพ่ของคนทำงานซะเยอะ ตัวเขาก็ทำงาน ตัวคุณก็ทำงาน ต่างคนต่างทำงาน จนไม่มีเวลาให้แก่กัน ความรักจะจืดจางเนื่องจากเพราะว่ามัวแต่ไปใส่ใจเรื่องของการงาน ดีไม่ดีนะคะ ใครคนใดคนหนึ่งหรือทั้งคู่เนี่ยเครียดเรื่องการงานแล้วเอามาลงใส่กันด้วยนะ คือไม่สามารถจะเอาความเครียดออกได้ หลังจากที่ทำงานเสร็จแล้วกลับมาบ้านนะคะ หรือว่ากลับมาเจอแฟนเนี่ยก็มายังพกความเครียดมาด้วยเนี่ย แล้วก็เลยทำให้อาจจะความอดทนมันจะน้อยเวลามีความเครียดนะคะ แล้วก็ไปพานใส่คนรัก ไอ้คนรักก็เครียดเหมือนกัน ก็มาพานใส่กันไปมา ทำให้มีการจุกจิกรำคาญใจหมางเมินกันไป แล้วก็ไอสถานการณ์นี้แหละ บางทีเนี่ยไม่ได้มีอะไรนะ แต่ว่าหวาดระแวง คือไปทำงานจริงๆนะคะ ใน ในส่วนใหญ่เนี่ยน่าจะทำงานจริงๆ ยุ่งเรื่องงานจริงๆ แต่ว่าพอมีเวลาให้แก่กันน้อยลง มันเกิดความหวาดระแวงได้ แล้วก็ยิ่งเรามีความรู้สึกว่า หรือเขามีความรู้สึกว่าดูแลกันและกันน้อยลง ใส่ใจกันและกันน้อยลง มันก็เป็นเหตุผลหลักเลยที่ทำให้หวาดระแวงว่า เอ๊ะ หรือว่าเขารักเราน้อยลงแล้ว หรือเขามีคนอื่นเข้ามาแทนที่เราแล้วนะคะ จะเป็นเรื่องราวของความห่างกันเพราะงาน แต่มันเป็นเหตุผลที่ทำให้เกิดความหึงหวงหวาดระแวงกันโดยทั้งๆที่อาจจะไม่ได้มีอะไรในกอไผ่ก็ได้ ไอ้ที่มีอ่ะมีไหมพอมีก็อาจจะมีบางเคสบางคู่นะคะ แต่ว่าดูแล้วไม่ได้ใหญ่ไม่ได้ไม่เยอะไม่เยอะอาจจะเป็นเปอร์เซ็นต์น้อยนะคะ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ส่วนใหญ่แล้วไม่มีอะไรหรอกงานจริงๆ แต่ว่ามันมันหวาดระแวงกันเหลือเกินนะคะ เอ่อ ในช่วงมกรากุมภาเนี่ยทำงานเยอะมากเลย จนไม่มีเวลาให้กับความรักเลย มีนาคมต้องระมัดระวังค่ะ อาจจะมีเรื่องของการถกเถียงกัน ไม่ได้ถึงกับทะเลาะใหญ่โต แต่ว่าการถกเถียงกันเนี่ย การไม่เข้าใจกันเนี่ย มันทำให้เกิดความเสียความรู้สึก แล้วก็เสียความรู้สึกยาวๆไปจนถึงเมษาพฤษภาต่อด้วยมิถุนาเลยนะคะ ดังนั้นถนอมถนอมน้ำใจกันไว้ พยายามแบ่งเวลาให้ให้ดีนะคะ งานก็งานนะ ถึงเวลาที่บ้านก็ปลดความเครียดซะ แล้วก็ใช้เวลาที่ เอ่อ ที่มีกับกันและกันให้มีความสุขดีกว่าค่ะ นี่คือเรื่องราวทั้งหมดของชาวปีวอกนะคะ สุดท้ายนี้ท่านใดสนใจอยากจะดูดวงส่วนตัว เกดรับดูแบบมีค่าครูค่ะ รายละเอียดแปะเอาไว้ให้แล้วเป็นลิงก์อยู่ที่ใต้คลิปนี้ รบกวนเข้าไปอ่านกันก่อน แล้วถ้าสนใจก็ค่อยทักไลน์มาเพื่อนัดคิวกันนะคะ ขอบคุณค่ะ